สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่น้องกับน้องฟิล์มนะคะ เป็นตัวแทนของบริษัท LONGWELL ไทยนะคะ จะมาสาธิตตู้เชื่อมนะคะ TIG MMA รุ่น 215 Metal นะคะ แต่ก่อนที่เราจะสาธิต เรามาดูกันว่าในกล่องของเรานั้นมีอุปกรณ์อะไรให้บ้างนะจ๊ะ มา พี่น้องจะเปิดมา นี่สิ่งแรกที่เจอใบรับประกันสินค้าแน่นอนเราจะต้องมีทุกกล่องนะคะ อุปกรณ์ที่มีให้ถุงมือค่ะ1คู่ นะจ๊ะ
ต่อไปก็จะเป็นการแนะนำนะครับ แนะนำ ปุ่มข้างหน้ามีอะไรบ้างนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น current นะครับ คือกระแสนะครับผม ตัวนี้คือกระแสหลัก current ครับ ตั้งได้กระแสไฟจะโชว์หน้าจอดิจิตอล200 15 บวกลบไม่เกิน 5 นะครับผม แล้วก็จะเป็น down slope นะครับ down slope จะตั้งได้ 1-10 วินะครับผม อยู่ที่เราจะเลือกใช้ ถ้าเป็นงาน track ไม่ต้องเปิดนะครับ แต่ถ้าเป็นงานควง หรืองานป้อนงานอะไรที่เราต้องการเปิดได้ครับ มันจะค่อยๆ ลดกระแสลงนะครับ down slope เพื่อป้องกันชิ้นงานเปลี่ยนรูปในขณะที่เราหยุดนะครับผม ครับ ติดตั้งแล้วก็สาธิตเลยนะครับผม
เดี๋ยวให้น้องฟิล์มช่วยพี่วิทย์นะคะ
ฟิ ล์มช่วย
ในการประกอบและติดตั้ง แล้วส่วนเรื่องการสาธิตการเชื่อมจะเป็นพี่วิทย์นะคะเชิญเลยจ้ากำลัง
ตอบ
ต่อสายก๊าซอาร์กอนนะคะ ตัวนี้ก็คือสายก๊าซอาร์กอนนะคะ เพื่อที่จะเข้าถังเนี่ยถังเข้ามานะจ๊ะเข้าอย่างนี้ ตอนนี้พี่ฟิล์มต่อด้านหลังเสร็จแล้ว
ตั้งใจ
ด้านหน้าตู้นะจ๊ะน้องฟิล์มประกอบนะจ๊ะ สายเชื่อม TIG นะคะ ต้องอยู่ด้านลบเสมอนะคะ ลูกค้า อันนี้คือการประกอบสายด้านหน้าตู้นะคะ
กาวเนาะ
ขอสายกราวค่ะ สายกราวจ้า การประกอบหน้าตู้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยว ให้พี่วิทย์ใส่ถุงมือก่อนนะคะ เป็นการ safety นะคะ ทุกครั้งที่เชื่อมจะต้องใส่ถุงมือนะคะ ค่ะ เสียบปลั๊กเลยจ้า เสียบปลั๊กสวิตช์เปิดสวิตช์ด้านท้ายค่ะ ตอนนี้เปิดสวิตช์ด้านท้ายเปิดเลยค่ะ พัดลมทำงานนะคะ เปิดสวิตช์แล้วพัดลมทำงาน ต่อมาเราก็มาดูด้านนี้กันค่ะ เดี๋ยวให้พี่วิทย์ตั้งค่าตั้งกระแสนะคะ
ครับ ตอนนี้ฟังก์ชันนะครับ ตอนนี้ UMA ถ้าเราจะใช้งาน TIG ถ้าเรากดอย่างเงี้ย มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เราต้องปรับมาเป็นฟังก์ชัน TIG นะครับผม ถ้าอย่างนี้อยู่ฟังก์ชัน auto อยู่นะครับ ให้เรากด T แล้วก็ปล่อยถึงจะหยุดนะครับ ตอนนี้เราจะมาใช้เป็น manual นะครับ เป็น 2T กดปล่อยดับ กดปล่อยดับ ถ้าเป็น auto กดปล่อยถึงจะทำงาน กดปล่อยถึงจะดับนะครับผม โอเค เปิดการ์ด ผมจะใช้เป็น 2T นะครับ แล้วก็การ์ดเนี่ยให้เราสังเกตว่าเราจะปรับกี่บาร์กี่บาร์นะครับ ให้เราถ้าเราไม่รู้ให้เราสังเกตตามนมหนูเซรามิก หรือ nozzle นะครับ อันนี้ผมใช้อยู่เบอร์ 4 เรากดว่าการ์ดมันเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นนอกสนามเราใช้ได้ 4 5 6 7 ได้แต่ห้ามต่ำกว่า อย่างนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นกระแสนะครับผม กระแส215บวกลบไม่เกิน5นะครับ ผมจะลองใช้กระแสสัก80นะครับผม แป๊บนึงนะครับจะมาชิ้นงานก่อนนะครับ มาร์คหัวมาร์คท้าย ผมจะ เชื่อมเลยนะครับผม เชื่อมแบบเติมลวดนะครับ นี้เขาเรียกเชื่อมแบบควงนะครับผม เรียบร้อยครับ งานก็จะออกมาสภาพนี้นะครับ จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเรายังดูว่ามัน พอความร้อนมันเกิดเราขัดดูได้ครับขัดดูแนว ที่จริงต้องมีน้ำยาเช็ดก็ได้ครับพวกนี้ ต้องใช้แปรงเป็นแปรงของสแตนเลสนะครับก็งานก็จะใสเนียนอย่างนี้นะครับผม
ค่ะที่จบไปก็เป็นการสาธิตของตู้เชื่อม TIG MMA 215 Metal นะคะของ LONGWELL เอาไว้รอบหน้าพี่น้องกับพี่ฟิล์มแล้วก็พี่วิทย์พี่วิทย์ของเรานะคะจะมารีวิวตัวไหนคอยติดตามชมนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ